กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel อยู่กันในเกม Agar.io นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกมปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ เป็นเกมแนวนั้นครับ ตัวใหญ่ต้องกินตัวเล็กนะครับ เป็นเกมจุด ตัวนี้ก็เกมนี้ก็ออกมาพอสมควรแล้ว ผมก็ไม่ได้ cast เลย ก็เราจะมา cast เกมกัน ก็เกมนี้มันก็เล่นง่าย ๆ ครับ เราก็ต้องไปกินจุดไอ้ข้างล่างเนี่ยครับเรื่อยๆเนี่ยกินแต่จุด เรานะครับ จุดใหญ่ของเราเราไม่สามารถกินได้ เราก็สามารถใส่ชื่อด้วย พิมพ์ชื่อต่างๆนะครับ แล้วก็มีตั้งค่านี่นะครับ ก็คือจะตั้งค่าปุ่มซ้ายขวาอะไรแบบ นี้เล่นสองฝั่งต่างๆนานานะครับ เอาล่ะถึงเวลาแล้วเราก็อาจจะไปด้วยกันไหม จะไปก็รีบไป ไปพี่เราสบาย เอาตับตับมาเป็นตับเลย ตับตับตับ ตั้งชื่อได้สุดยอดมากครับ นี่ก็ตัวเรานะครับ ถึงเวลาเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา แดนเถื่อนแดนเถื่อนไม่เอาไม่เอา แล้วก็ต้องกินพัฒนาตัวเองไปให้ยับเฮ้ยนาซ่ามา เราก็ต้องกินไปเรื่อยๆนะครับงำ งำเฮ้ยงำ งำงำก็ อันนี้เราสามารถแอบได้นะครับแอบไว้ เวลาเจอตัวใหญ่มาตัวใหญ่เข้ามาจะกระจายนะครับเป็นชิ้นเลยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอา งำโอ้โหโอ้โหแดนเถื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งแต่ละตัว โอ้โห อันตรายเหลือเกิน งำ งำงำงำ งำ เอาไอ้หน้าหมาเฮ้ยไอ้หน้าหมามา อย่ายุ่งอย่ายุ่ง แล้วก็กินไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาเป็นจุด ปะโถ เดี๋ยวโดนมันง่ำ ง่ำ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  ง่ำง่ำ กินไปเรื่อยๆครับกินจนตัวเราใหญ่นะฮะเราก็สามารถดูว่าเราอยู่อันดับไหน ของไอ้นี่ก็ได้นะครับนี่ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ49แล้วเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆงำงำเราก็สามารถกินตัวอะไรไอ้จอดโอ้โหไอ้โอ้โหแม่ง ข้างบนนี้แม่งดงเถื่อนนะฮะอยู่ข้างล่างดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าเราก็สามารถโจมตีมันได้นะฮะ ก็ล็อกเป้านะฮะล็อกเป้าก่อนเฮ้ยโอ้โหไปละไปละไม่อยู่ละโอ้โห คิดว่าข้างล่างจะปลอดภัยแม่งก็อันตรายหมด ตรงนี้เกมนี้ก็สามารถมากับเพื่อนก็ได้นะครับเราก็ถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นด้วยกันนี้จะดีกว่าเล่นกันสองคนสนุกกว่าเยอะ เฮ้ยโหแม่งโตอย่างไวเลย โอ้โห เต้นต่อไปงำงำอันดับเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆงำงำ เฮ้ยกินกินวับไว้เอ้ยเราก็สามารถ จมพบ อ้าวให้มันสักงั้นอ่ะปะโถไอ้บ้าเนี่ยกินฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้เผลอกดผิดไปหน่อยนะฮะ ก็ง่ำโอ้โหมาเป็นชิ้นเลย ไปไม่ได้อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวไม่รอดเฮ้ยคนไทยสามัคคีแย่งก่อนเลย <laughs> โอ้ ขออภัยด้วยนะครับนาทีนี้ เห็นอะไรก็ต้องกินไว้ก่อนนะไม่ตั้งใจ ไทยสามัคคีจริงๆงำฟับแดก แดกครับโอ้โหโลกมาเอิร์ธมาอย่าเพิ่งยุ่ง โอ้โหข้างบนแม่งไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะฮะ ปุ่มข้างซ้ายก็จะมี2ปุ่มนะครับปุ่มบนก็คือแยกชิ้นส่วนนะครับเพื่อไปกินมันจะแยกไปครึ่งหนึ่งครับเพื่อไปโจมตีอีกอันหนึ่ง ส่วนไอ้ยิงนี่คือเราสามารถปล่อยได้นะครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแม่ง มากันทำไมเยอะแยะรวมตัวรวมตัว ฟิวชั่น โถงำงำแม่งตัวโคตรใหญ่เลย ไปละกูไปละไม่อยู่แล้ว งำงำโอ้โหโอ้โหดงเถื่อนมากเราก็โตแล้วนะฮะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แยกเอิร์ธเอิร์ธหยุดเอิร์ธหยุด หยุด หนีไปแล้ว ฟับโอ้โหกินตัวเล็กได้หนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย เกาหลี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 ใช่ไหมเกาหลีเฮ้ยไทยแลนด์ไทยแลนด์ไม่กินกันเองครับ ไทยแลนด์ไม่กินกันเอง มึงอยากกินกูก็เป็นอันพอ โอ้โหข้างล่างนี่แม่งกินหมดเลย อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า โอ้โห ไปไม่ถูกเลย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า โอ้โหข้างล่างนี่ตัวบิ๊กเลย เอ้ย เอ้ยมานี่เฮ้มานี่ดิมานี่ เอ้ยมานี่ดิ โอ้ย หนีกันหมดเลยไล่กันฟิวชั่นแล้ว รวมร่างอ๋อ เราก็จะไม่กินคนไทยนะครับจะพยายามนะครับถ้าพลาดต้องขออภัยอย่างสูงเลยเฮ้ยคนไทยนี่ครับโอ้ไทยเราไม่กินนะฮะ คนไทยไม่กินกันเอง งำงำ โอ้ เอ้ยทีวีมาได้ไงเนี่ย พี่เจมเหรอ ตัวปลอมแน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อย่ายุ่งกับฉัน โอ้คลิปนี้ได้สกิททีวีนะฮะตัวปลอมแน่ๆเฮ้ยโอ้โหมึงโอ้โหยัดเฮ้ยหนีหนีแล้วกูไปละกูไปละ เกือบโดนนะครับเกือบโดนแดก ฮ่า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  ก็ต้องกินนะฮะเราก็ต้องกินกินกินงำ งำ โอ้โห แม่งตัวใหญ่กว่างำสกิททีวีเราก็ไม่กินโอ้เขาก็ใหญ่แล้ว เกิดกันโอ้โหแม่งไปละ เอ้ยอย่าอย่า นี่ไม่แดกหรอก เอ้ยอย่าอย่า อย่าอู้อะไรเนี่ยน้องปอ2/1เอ้ย เกือบโอ้โหมันมาแล้วกูโดนแดกแน่โอ้โหตายตายห่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ขอเหอะขอเหอะ แดกแม่งเลย รวมรอรวมร่าง อะไรเนี่ย อังกฤษเหรอเฮ้ยมานี่ดิ เฮ้ยทีมไทย นะมันเอามาทีมกันไหม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ควับแดกหมา มา มา ที่ ทำไมกินไม่มีไหมถ้ามีไหมนี่เยี่ยมเลยโอ้โหมาละมาโบมาไปดีกว่า ตอนนี้เราแบบ พัฒนาตัวเองโอ้โลก เอิร์ธโดนกูแดกฟิวชั่นขอฟิวชั่นเรียบร้อยโดนกูควับหมดเลยครับ เอ้ยอันดับ9แล้ว โอ้โหมึงใหญ่มากกูไปละไม่อยู่แล้ว มาก ทีนี้เกมนี้ก็สนุกมากครับเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโอ้โห กินกิน กินเอาโอ้โหโอ้โหไอตัวสีฟ้ามาอย่าอยู่เลยดีกว่าลงไปละเฮ้ยทีมไทยหลบหลบเร็วหลบหลบเร็ว ฟิวชั่นมาฟิวชั่น ฟิวชั่นแล้ว อันดับ6แล้วนะครับอันดับ7โอ้โหโอ้โห โอ้มันก็ตัวใหญ่เหมือนกันเราอยากดีกว่า เฮ้ยมานี่มาใกล้ๆดีเฮ้ โอ้โหแม่งตัวใหญ่กว่าถ้าอยู่ใกล้ๆมาถ้ามันฟิวชั่นขึ้นมาล่างขึ้นมามันจะใหญ่กว่าเรานะครับอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่าตับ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 โอ้ไทยครับไทยก็อย่าขึ้นมาเดี๋ยวคนไทยอ่ะโอ้โหคนกันเองแม่งมาแล้ว ขวามือล่างนะครับแม่งมาแล้วเฮ้ยวับอย่ามาเดี๋ยวโดนแดก วับโอ้โหแม่งกินไม่ได้เอ้ยคนไทยหลบคนไทยหลบ เอ้ยคนไทยหลบหลบดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอาตัวโดนเลยนะฮะ ก็เป็นเกมที่โอ้โหตกอันดับเลย เซ็งเลยครับเราก็ต้องไล่หม่ำไปเรื่อยๆนะงำงำ งำงำไว้มาวับไว้กินไม่ทันโถ ตับตับตับ ชื่อนี่สุดยอดแล้วครับอยากกินตับเลยโอ้แม่งมาแล้วโอ้โห กูหลบไม่ถูกแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทางมันตันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน จบจบจบเลยครับเราก็คงต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่อรู้สึกชื่อนี้ทางจะแบบ มีคนอยากกินกันเยอะครับเราก็ตั้งชื่อเฟี้ยว หน่อยแบบคนไทยนะฮะ ไปด้วยกันไหม รู้สึกจะเป็นอะไรกับเพลงกินตับเนี่ย เอาละไปด้วยกันไหมเราก็ทำการพัฒนาครับเอาละจะโอ้โหแม่งโคตรเถื่อนเลยโอ้มา กันโอ้โห สุดยอดมากเอ้ยเอ้ยอาจจะงำ งำ แรกๆเราก็ต้องรีบกินนะครับงำเฮ้ยอย่ายุ่ง งำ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  งำงำงำไว้ อย่าไปยุ่งกับมันเลยอย่าไปเก๋ากับมันไทยแลนด์ครับไทยแลนด์หลบไปเราไม่แดกกันเองนะครับ งำงำไว้โอ้โหกูไปละกูไม่อยู่ละโอ้โหเอาไปเลยกูยกให้เอาไปเลย นาซานาซามาแล้วนาทีนี้วิ่งไล่จี้ตูดกูมาแล้ว นะ ไปแล้วนะฮะ งำงำ โอ้กูไปแล้วตัวใหญ่มากโอ้โหจบโอ้อยู่ก็โชคดีนะครับมาให้กินซะงั้นทำดีทำดีแล้วเฮ้ยเอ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 ้ยวับเอาครับ โอ้โหสกิดทีวีมันกำลังโตครับอีกแล้วเหรอคนนี้อีกแล้ว แดกกูทำไมล่ะปะโท โหไม่คนไทยเลยอ่ะไม่ใจเลยอ่ะ เนี่ยเอาลองเล่นชื่อนี้สักครั้ง ไปด้วยกันไหม อัดงำจะ งำ งำงำงำไม่ใจเลยอ่ะโดนกินเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดงเถื่อนกูไม่อยู่แล้วโอ้กูไปแล้ว โดนแดกเลยนะฮะ ถ้าทางชื่อนี้ยังไม่เฟี้ยวอ่ะติดแล้วโฆษณา ปะโท เปลี่ยนชื่อก่อนเปลี่ยนชื่อเป็น ไทยโว้ย ไม่เอาดีกว่า ไทยแลนด์ละกัน ไทยแลนด์ ไปผจญภัยต่ออ่ะจะเอ้ยเอ้ยมาถึงโดนอะไรเนี่ย เกาหลีหรือจีนวะเนี่ย เอ้ยนี่มันจีนนี่หว่าน่าจะจีนนะจ้าโหโอ้โหมากันเยอะเลย งำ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 พัฒนาตัวเองครับเราต้องใหญ่ใหญ่เราต้องใหญ่ อาจ ขา เมื่อกี้แหลกนะฮะเกิดการบั๊กนะฮะเฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหเป็นชิ้นไปแล้วกูแดกไล่แดกละไล่แดกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่มาโอ้โหมึงแม่งโอ้โหนี่ แม่งชัด สุดยอดไปเลยฮะดงนี้โอ้โหโอ้โห แดกไปแล้วนะฮะกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วโอ้โหแม่งโอ้โหอย่ายุ่งกับกู โหแม่งโคตรเถื่อนเลย กินอยู่แบบเงียบๆดีกว่างำงำ โอ้โหกูอยู่กูเฉยๆมึงยังมาอีกเหรอกูไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหไอ้หน้าแมว super dog งำงำงำ งำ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  งำงำเฮ้ยอะไรเนี่ยเหมือนจะอะไรเนี่ยเฮ้ยอ่านไม่ชัดมองไม่ชัดว่ำงำงำแดก แดกแดกละนาทีนี้แดกไว้ก่อนแดกแดก แดกนาทีนี้กูแดกแล้วกูแดก นาทีนี้แดกแล้วครับ ไทยแลนด์นะฮะวับโอ้ยโห โอ้โหโอ้โห มุมจนมุมโอ้โหจมมุนวับโอ้โหไปแล้วโลกมาโลกมา โอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์โดนสกรรม เฮ้ยเฮ้ยอยากเข้ามานะเว้ยสู้คนนะเว้ยเรียบร้อยเงี้ยเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรกินงับงำงำ เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย โอ้ไปละมึงตามบายเลยกูรู้แดนมึงกูรู้มึงเถื่อนเอาไปเลยยกให้เอาไปเลย fusion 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 เฮ้ยมานี่มา มากิน กิน มึงแอบอยู่ใน นั้น เข้าไปไม่ได้นะฮะ ตัวนี้เราก็ตินะครับอันดับ5ดูก็รู้นะว่าคนไทยนะครับ ทีมนะ คนไทยเหมือนกันครับไม่กินกันเองนะฮะแต่รู้สึกว่าตัวล่างมันจะกินเราเองนะโอ้กูไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ไปอยู่แล้วแม่งเถื่อน เฮ้ยนี่เรามีเพื่อนแล้วนะฮะตามมาติดๆโอ้ใจดีมากสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โหมึงให้กูจะแดกจะแดกเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเฮ้ยเอาแดกแดกคนไทยไปด้วยกันเองซะงั้น บัตโทเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ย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  ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้กินคนไทยพวกเดียวกันนะฮะหลบไม่ทันเราก็ต้องรีบเอาชีวิตรอดก่อน มึงจะแดกกูใช่ไหม อย่าแดกกูเลยไม่ลอยหรอก เฮ้ยอย่าตามมาทำไมล่ะวะ ไปที่ดินนั่นน่ะหน้าหมาไปกินหมาดิ ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้วกูไม่อยู่แล้วไป เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมวับโอ้โหไม่ทัน งับไว้กินทูหมูเพชรได้นะครับนะจุดนี้ รอฟิวชั่นโอ้โหมึงมาอีกแล้วกูไปละ กูเลยขอละขอละอ๋อ USA USA มา เมื่อกี้มีคนใจดีเสียดาย เผลอไปแดกเขา คนไทยครับไทยอีกแล้ว ไทยของโลกนะ งำ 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 เฮ้ยเฮ้ยฮ่องกงเฮ้ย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 มานี่ดิเฮ้ยเฮ้ยวับวับแดก แดกไปแล้วนะครับแดกฮ่องกงไปแล้วอันดับ5ก็ทีมนัทไทยอยู่เอาสกิททีวีมาจากไหนเนี่ยอันดับ3แล้วโอ้โหขึ้นอย่างไว ครับโอ้ยแดก จะมานี่ไอ้แดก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 แม่งเลยโอ้โห โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเละ จบ